สวัสดีค่ะ นางสาวศศิชานิมดีนะคะ อยู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สาขาสถิติประยุกต์นะคะ ความรู้สึกก่อนเรียนนะคะ ต้องบอกว่าคือไม่อยากเรียนเลยค่ะ เพราะว่าคือได้ยินมาว่าเศรษฐศาสตร์เป็นเรื่องที่เข้าใจยาก แล้วก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ทบทวนอย่างเยอะมากๆ แล้วก็ประจวบกับว่ามีเพื่อนเรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์ด้วยค่ะ เขาก็มาเล่าให้ฟังบ้างอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราแบบแอบกลัวอยู่แบบบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ แต่การถ้าพูดถึงการเข้าเรียนนะคะ คือหนูเข้าเรียนทุกคาบค่ะ แบบไม่เคยขาดเลย แล้วก็หลังจากพักเบรกไปก็ยังเข้าอยู่ค่ะ ก็คือเข้าทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังนะคะ แต่ว่าสำหรับคะแนนความตั้งใจเรียนของตัวเองอ่ะคือเต็มสิบอ่ะ คือหนูให้แปดค่ะ เพราะว่า หนูก็มีบางคาบที่แบบวอกแวกไปบ้างอ่ะ อาจจะไม่ได้แบบตั้งใจเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่นำมาใช้ประโยชน์ได้จากวิชานี้นะ หนูก็จะบอกว่าคือมันก็เยอะมากๆค่ะ คือแต่ที่เห็นหลักๆที่เกิดกับตัวเองนะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบคือทำอะไรแล้วแบบมีระบบมีเหตุมีผลมากขึ้นอ่ะ คิดเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็ในการตัดสินใจซื้อของอ่ะ คือแต่ก่อนเราก็ไม่ได้คำนึงถึงใช่ไหมคะ แบบเราอยากได้เราก็ซื้ออ่ะ แต่พอเรามีความรู้ในเรื่องนี้แล้วอ่ะ เราก็เอาไปใช้ได้ค่ะ ในการซื้อของแต่ละอย่างเราก็คำนึงถึงมากขึ้นเกี่ยวกับความคุ้มค่าของมันอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนถ้าคิดว่าวิชานี้ควรเป็นวิชาบังคับไหม ก็ ก็คิดหนูเห็นด้วยค่ะ คือคิดว่าควร เพราะว่า คือวิชาเนี้ยสอนอะไรหลายๆอย่างค่ะ คือเราสามารถเอาไปใช้จริงได้ในชีวิตประจำวันอะ แล้วคนที่จะมาเรียนอะ ก็คือไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานในด้านคณิตศาสตร์ที่เก่งมากๆ ไม่จำเป็นต้องแบบ เก่งกราฟมากๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราสามารถที่จะเรียนเข้าใจได้นะคะ แล้วก็คำแนะนำสำหรับคนที่กำลังจะมาเรียน ก็คือ ก็คือทบทวนเยอะๆค่ะ แล้วก็หมั่นหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งเนาะมาประกอบกัน ก็คือแบบตั้งใจอะค่ะ ทบทวนเยอะๆ แล้วก็ส่วน ในปีนี้นะคะ มันเป็นการเรียนแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ต้องบอกว่า มันขาดสีสันที่ ได้ไปเจออาจารย์ แล้วก็ได้ไปเจอเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะคะ เราสามารถผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคะ เพียงแค่แบบเราก็ทบทวนนะคะ ตั้งใจเรียนในห้องแล้วก็ทบทวนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคลิปวิดีโอ YouTube นะคะ กับเอกสารที่อาจารย์อัพให้อะ มันก็เป็นประโยชน์สำหรับเรานะคะ คือถ้าเราเรียนในห้องไม่เข้าใจ เราก็สามารถมาย้อนเรียนได้กี่รอบก็ได้ที่เราต้องการนะคะ จนกว่าเราจะเข้าใจ แล้วก็ก็จะมีหนังสือเล่มนี้เล่มหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นรุ่น limited ด้วย เป็นปกลายกระดาษคราฟค่ะ ก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ ถึงแม้เราจะเรียนจบไปแล้วในวิชานี้เราก็สามารถอ่านต่อไปได้ค่ะ เป็นประโยชน์ในอนาคตได้ ก็รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ ที่ได้มาเรียนวิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ แล้วก็ได้เรียนใน section นี้นะคะ ก็จะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ